zorofootball วันนี้จะพามาวิเคราะห์ฟุตบอลลาลีกาสเปนครับ คู่ระหว่างเรอัลเบติสครับที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลกาเนสครับ มาอัปเดตความพร้อมและผลการแข่งขันล่าสุดครับ เรอัลเบติสครับเริ่มฤดูกาลได้ค่อนข้างน่าผิดหวังครับเนื่องจากผ่านมาแล้ว3นัดครับ ทีมดังแห่งแคว้นอันดาลูเซียครับยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับ และยิงได้เพียงประตูเดียวเท่านั้น เกมนัดล่าสุดบุกไปแพ้เรอัลมาดริด0-2ครับทำให้ตอนนี้ครับรั้งอันดับที่11ของตารางและมีเพียงแค่2คะแนนเท่านั้นครับ ส่วนทางด้านน้องใหม่อย่างเลกาเนสครับ จะว่าผลงานดีก็ไม่ใช่ครับแต่จะว่าแย่ก็ไม่เชิงครับเนื่องจากพวกเขาเพิ่งแพ้และชนะมาอย่างละ1เกมเท่านั้นครับ ส่วนอีก2เกมที่เหลือคือผลเสมอครับ เกมนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับมายอร์กา0-1ครับทำให้ตอนนี้อยู่อันดับที่9ของตารางครับ ส่วนความพร้อมของทางเจ้าบ้านเรอัลเบติสครับมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายครับไม่ว่าจะเป็นมาร์คโรคาฮวนมี มาร์คบาตา โนเบลเมนดี้ เซดิกบัคคัมบูและมิดฟิลด์ตัวเก่งอย่างอิสโก้ครับดังนั้นเกมนี้เราอาจจะได้เห็นจิโอวานนี่โรเซลโซครับกลับมาลงเล่นในสีเสื้อของเบติสอีกครั้งครับเพื่อทำเกมรุกร่วมกับปาโบฟานาว อับเดอัสซัลซูลี่ครับ แล้วก็ไอตอลุยบันครับ ส่วนทางด้านเลกาเนสครับพวกเขาเพิ่งเสียเรนาโตทาเปียไปจากอาการบาดเจ็บในเกมนัดล่าสุดครับ และไม่น่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้ครับทำให้คู่ขาในแดนกลางของดาโก้ปลาชนัทครับ จะเปลี่ยนมาเป็นอีวานเนยูครับ ขณะที่แนวรุกจะนำมาโดยออสการ์โรดริเกสและก็มูเนียเอลฮัดดาดีครับโดยมีเดียโก้กาเซียเป็นกองหน้าตัวเป้าในวันนี้ครับ ส่วนการคาดการณ์11ตัวจริงครับเรอัลเบติสครับจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นลุยซิลวาครับ4ประการหลังจะเป็นยูซูฟซาบาลีเดียโก้ยอเรนเต้ นาธานแล้วก็โรแมงแปโลครับ2กลางรับครับจะเป็นวิลเลียมคาวาโยกับจอห์นนี่คาโดโซครับ ส่วน3กองกลางตัวรุกครับจะเป็นจิโอวานนี่โรเซลโซ ปาโบฟานาวแล้วก็อับเดอัสซัสซูลี่ครับและหน้าเป้าจะเป็นไอตอลุยบันครับ ส่วนทางเลกาเนสครับจะมาในแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวครับผู้รักษาประตูจะเป็นฮวนโซเรโนครับ4ประการหลังจะเป็นอาเดียนอาติมิล่าฮอเก้ซาเอนเซคิโอกอนซาเลสแล้วก็ชาบี้เอเนเดสครับ ส่วนกลางรับทั้งสองคนครับจะเป็น ดาโก้บราชนัทกับอีวานเนยูครับ3กองกลางตัวรุกครับจะเป็นฮวนครูซออสการ์โรดิเกสแล้วก็มูเนียเอลฮัดดาดีครับ และหน้าเป้าจะเป็นเดียโก้กาเซียครับ ส่วนการคาดการณ์ในวันนี้ครับคิดว่าเรอัลเบติสครับน่าจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะน้องใหม่เลกาเนสครับด้วยผลสกอร์1-0ครับ